ติดทุกรอบที่ขึ้นแฮนสแตนยังไงมาดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นเราต้องหายใจออกให้หมดก่อนนะคะ ตอนที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ยให้หายใจเข้า ตัวเราก็จะยืดแขนเราก็จะยืดค่ะ ตอนที่เราจะขึ้นเนี่ยให้เหยียดแขนให้ตึงเอาไว้ ปลายนิ้วจิกเสื่อค่ะ จนเล็บเราเปลี่ยนสีเลย ขึ้นแล้วแรงก็อย่าแผ่วนะคะ เหยียดแขนเอาไว้ค่ะ แล้วค่อยๆยืดขาขึ้นไปข้างหนึ่งก่อน ทีนี้ขึ้นได้แล้วค่ะ อยู่กับลมหายใจของตัวเองเอาไว้นะ ค่อยๆทรงตัวค่ะ active แขนของเราตลอดนะ ค้างเอาไว้ค่ะ จะสามลมหรือห้าลม ถ้าไหวก็สิบลมกันไปเลย ช่วงที่ค้างเนี่ยก็หายใจสบายๆนะคะ
ค่ะ
ผ่อนคลาย แต่ขอให้ active แขนเอาไว้ค่ะ แล้วเราจะอยู่ได้แบบเบาสบายเลยสำคัญอย่าเกร็งนะ
สำ
ทีนี้ตอนที่เราจะลงมานะคะ ค่อยๆงอเข่าทั้งสองข้างมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ดึงเข่ามาหาอก มือดันพื้น ดึงไหล่ห่างหูเอาไว้ ค่อยๆโก่งหลัง และค่อยๆลงมาแบบนี้ค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย